จะมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งของ Windows นะครับ เราอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับเพิ่มโต๊ะทำงาน ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเรานั่งทำงานนะครับ บนโต๊ะทำงาน งานของเราก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ จนโต๊ะทำงานของเราเนี่ยไม่มีพื้นที่ที่จะเหลือพอ มันมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งของ Windows ครับ มีโต๊ะเพิ่ม โล่งๆแบบนี้ให้เราสามารถวางงานของเราได้เพิ่มเลยนะครับ ไปดูกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ไปกัน เนี่ยครับ เหมือนหน้าจอของผมเนี่ยคือ มีเอกสารหรือว่ามีงานเนี่ยเต็มหน้าจอไปแล้วเราเนี่ยอยากจะมีโต๊ะเพิ่มนะครับ ไปตรงที่ Task View นะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย เรามี Desktop หรือว่าโต๊ะเนี่ยกี่โต๊ะนะครับ อยู่ข้างบนเห็นไหมเพิ่มโต๊ะก็ได้นะครับ ผมได้เพิ่มเป็นสองโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะ โต๊ะนี้นะครับ พอกดปุ๊บ มันจะเป็นโต๊ะว่าง ไม่มีอะไรมาเจือปนเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้นิ้วของเราสามนิ้ว แตะลงไปแล้วก็ลากขึ้นปึ๊บแบบนี้ ก็จะขึ้นเหมือนกันครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้สี่นิ้วในการเปลี่ยนโต๊ะได้เลยปึ๊บแบบนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนใช้ Windows แปด Windows สิบ นะลองไปใช้ดูนะครับ มันก็ง่ายสำหรับการที่แบบว่าขี้เกียจปิดโปรแกรมนะครับ อยากให้หน้าจอมันโล่งทันทีใช้สี่นิ้วปัดแป๊บเดียว ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม DENstudio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ